เข้าพรรษานี้พักดื่มพักตับจากสสส.
เพิ่มเติมกันนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาคือเราก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะว่าคนที่เกิดหลังปี 2527 เนี่ย
ครับ
เลขนำหน้าบัตรประชาชนเนี่ยจะเป็นเลข1
ปีนั้นเป็นปีแรกที่เริ่มมีการปรับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเป็น 13 หลักครับ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ของเราคุณรัฐวุฒิกับดิฉันเนี่ยเกิด <laughs> เอานะเกิดก่อนหน้านั้นก็เป็นเลข3นำหน้าทีนี้มันมีปัญหาค่ะว่าเอ๊ะแล้วเลขมันไม่ตรงกันรายงานไม่ตรงกับทะเบียนบ้านไม่ตรงกับเอกสารอื่นๆจะทำยังไงมีปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่าล่าสุดร้อยตำรวจโทอาทิตย์บุญยโสภัฒน์อธิบดีกรมการปกครองนะคะพูดถึงกรณีนี้ก็คือกรณีของคนที่เกิดปี
ก่อนหน้านั้น ครับ
2527 ที่เลข 13 หลักเนี่ยไม่ตรงกันนะคะก็หลังจากคนที่เกิดปี 27เนี่ย
ครับเราเพิ่งมากำหนดเมื่อปี
จะใช้เลขนำหน้าเป็นเลข 1 ซึ่งกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยผู้ที่ร้องเรียนเนี่ยเขาเกิดปี
27 ก่อนหน้านั้น โดยให้ รหัสว่า คนที่เกิดก่อนปี 27เนี่ยจะให้นำหน้าด้วยเลข
27 แต่ว่าเลขนำหน้าบัตรประชาชนเนี่ยเป็นเลขอื่นเกิดความคลาดเคลื่อนไป
3 ถ้าเกิดปี 27 เป็นต้นไปเนี่ยหมายเลข 13หลัก จะนำหน้าด้วยเลข 1 นะครับ
ใช้เลข ข้อมูลเลขชุดที่เป็นเลข 3ตามทะเบียนบ้านตอนที่ไปทำทะเบียนบ้านเพราะฉะนั้น
นวัตกรรมหนึ่งที่เทศบาลนครรังสิต จัดทำตามเป้าหมาย
มันก็จะไม่ตรงกับเลขสูติบัตรนั่นเองคือเลข
เรื่องลดขั้นตอนและระยะเวลาการประชาชนได้รับการอำนวยความสะดวก
บัตรประชาชนกับเลขเอกสารอื่นๆอย่างเช่นทะเบียนบ้านไม่ตรงกันก็เลยมีปัญหา
และตอบสนองความต้องการนั้น ผู้บริหารของ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นสำนักทะเบียนจึงแจ้งให้เจ้าตัว
เทศบาลนครรังสิตได้มอบหมายให้จัดประสิทธิภาพของการปฏิบัติงาน
มาดำเนินการ เปลี่ยนเป็นเลข
ซึ่งตอบสนองและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนได้
1 แต่ปัญหาก็พบอีกค่ะว่า สิ่งที่ได้ดำเนินการไปก่อนหน้านี้เนี่ยใช้เลขบัตรประชาชนเดิมที่ผิดพลาดก็คือใช้เลข3มาโดยตลอดไง
ครับ
มันก็ผิดตั้งแต่ต้นมาโดยตลอดเลยข้อมูลการเงินเอกสารพาสปอร์ตอะไรต่างๆผิดมาตั้งแต่ต้นเลยอะค่ะซึ่งกรมการปกครองเนี่ยพบว่าผู้มีปัญหานี้จำนวนกว่า
อือฮึอือๆๆๆอือฮึ
10,000 รายแก้ไขไปแล้วประมาณ 7,000 รายขอให้คนที่เหลืออยู่สำรวจซะ
มันมีการคลาดเคลื่อนของเจ้าที่ในการบันทึกข้อมูลในช่วงเวลานั้น
คนที่เกิดหลังปีหรือว่าเกิดช่วงปี 2527 สำรวจสิคะว่าเลขในทะเบียนบ้านและเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณนั้น
ซึ่งก่อนปี 27เนี่ยเราไม่มี หมายเลข 13 หลักประจำตัวนะครับเราเพิ่งมากำหนดเมื่อปี
ตรงกับสูติบัตรหรือไม่ไปฟังเสียงเรื่องนี้จากท่านอธิบดีกรมการปกครองกันค่ะ
27 ก่อนหน้านั้น โดยให้ มันมีการคลาดเคลื่อนของเจ้าที่ในการบันทึกข้อมูลในช่วงเวลานั้น ซึ่งก่อนปี 27 เนี่ยเราไม่มีหมายเลข 13 หลักประจำตัวนะครับ เราเพิ่งมากำหนดเมื่อปี 27 ก่อนหน้านั้น โดยให้รหัสว่าคนที่เกิดก่อนปี 27 เนี่ยจะให้นำหน้าด้วยเลข 3 ถ้าเกิดปี 27 เป็นต้นไปเนี่ยหมายเลข 13 หลัก จะนำหน้าด้วยเลข 1 นะครับ
อย่างผู้หญิงที่มีการร้องเรียนเนี่ยค่ะเขาก็ต้องไปทำทุกอย่างที่จังหวัด
ครับ คือสำนักทะเบียนที่เขาทำมาเขามีปัญหาตรงนี้นี่เราพบปัญหาเราก็จะแก้ สำหรับคนที่จะมีปัญหา
3,000 กว่าคนนี้ใช่ไหมคะ
ครับที่เหลือเนี่ยที่มีปัญหาที่จะมีปัญหาต่อไปเนี่ยถ้าตรวจพบเจอนะครับ ก็เลย ทางสำนักทะเบียนเขาก็เลยบอกว่าให้ทาง เจ้าตัวเนี่ยคนที่เกิดปี 27 ลองตรวจสอบดูที่ว่าในสำเนาทะเบียนบ้านหมายเลข 13 หลักที่บันทึกในทะเบียนบ้านกับ ที่ในสูติบัตรเนี่ยตรงกันไหมนะครับ ถ้าไม่ตรงกันก็เดี๋ยวมาแจ้งที่สำนักทะเบียนอำเภอ
โชคดีมาก
ก็ ง่ายๆนะครับสังเกตดูท่านที่เกิดในปี 2527 เลขประจำตัวประชาชนของท่านที่ปรากฏในทะเบียนบ้าน
ค่ะ อืม ค่ะ อะฮะ
ตรงกันหรือไม่กับในสูติบัตรถ้าหากว่าไม่ตรงก็ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะ รีบไปแจ้ง โชคดีมากคนแถวนี้เกิดก่อนปี27ทั้งนั้นนะคะ
นะครับ มาดูความเคลื่อนไหวของทางพรรคเพื่อไทยตอนนี้สินค้าเกษตรหลายตัวที่มีปัญหาราคาตกต่ำนะครับมีคำแนะนำออกมาจากรักษาการรองโฆษกของพรรคเพื่อไทยว่ารัฐบาลควรจะตั้งเป็นวอลลุ่มขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตร นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดครับในฐานะที่เป็นรักษาการรองโฆษกของเพื่อไทยเห็นว่ารัฐบาลควรตั้งวอลลุ่มแก้ปัญหาราคาสินค้าเกษตรตกต่ำแล้วก็บูรณาการทุกระบบเหมือนที่รัฐบาลบูรณาการเรื่องการจัดซื้ออาวุธอย่างเท่าเทียมกันทุกเหล่าทัพไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกที่ได้รถถังเฮลิคอปเตอร์กองทัพเรือได้เรือดำน้ำกองทัพอากาศได้เครื่องบินขับไล่นะครับ จากเกาหลีที่วันนี้กำลังเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งเป็นการใช้งบผูกพันเป็นโครงการเดิมที่มีการอนุมัติเพราะว่าเราต้องการเครื่องบิน
ค่ะ
16 ลำคือ 1 ฝูงบินแต่ว่าก่อนหน้านี้มีการสั่งซื้อมาล็อตแรกเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
ล็อตที่ 2 ตามมาแล้วเดี๋ยวต้องมีล็อตที่
ค่ะ
3 เพราะว่าเป็นโครงการเดิมไม่ใช่เรื่องใหม่แต่อย่างใดเนี่ยนะครับแต่ว่าในมุมของเพื่อไทยบอกว่ารัฐบาลต้องตอบคำถามของประชาชนว่าเศรษฐกิจที่วิกฤตขนาดนี้ จัดลำดับความสำคัญของการใช้งบประมาณ สามารถชะลอแผนการจัดซื้ออาวุธออกไปก่อนได้หรือไม่เพื่อที่จะช่วยให้เกษตรกรต่างๆที่เดือดร้อนและเห็นว่ารัฐบาลควรชี้แจงว่าจะแก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจในครั้งนี้อย่างไรและจะยกระดับสินค้าทางการเกษตรเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากอย่างไรนี่คือความคิดเห็นของรักษาการรองโฆษกของพรรคเพื่อไทยที่มีออกมาในวันนี้ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนนะคะในขณะที่ทั่วโลกนั้นค่อนข้างกังวลกับเรื่องของการทดลองยิงขีปนาวุธหรือว่านิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือแต่คุณทราบไหมว่าเกาหลีเหนือทำอะไรเพราะทดลองสำเร็จ
ฮะ
จัดคอนเสิร์ตค่ะ
ฉลอง
จัดคอนเสิร์ตฉลองเลยคิมจองอึนไปชมคอนเสิร์ตด้วยตนเองเลยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ